ในซึ่งว่ายังซูซิตี้รอบแห่งกรุง0-4ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวค่ะ
สวัสดีครับกับรายการ Rayongwit Admissions นะครับผม EP 68 นะฮะ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปสอบรับตรงพระนครเหนือประเภทข้อเขียนนะสามารถเลือกได้ถึง2 ถึง 3 อันดับแต่หลังจากวันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ถือว่าให้เลือกได้เพียงอันดับเดียว
กับน้ำมันดีเซล นะคะก็ต้องรอรถที่จะมาขนถ่ายน้ำมันออกก่อน เพราะมันหนักมาก ไม่สามารถเคลื่อนได้นะ
ครับผม
นี่ต้องถ่ายน้ำมันออกปิดช่องทางคู่ขนานนะคะ
สำหรับ การสอบพระนครเหนือวันแรกนี้
ใช้ช่องทางด่วนแทน
แล้วผมจะเข้าสอบในรายวิชา
ก็ไม่ค่อย happy นักนะคะช่องทางด่วนก็ค่อนข้างเยอะ การจราจรด้านขาออกไป
วิทยาศาสตร์ตามแนวคิดช่าง
ดูต่อเลยนะคะ
หรือที่นักเรียนม.ปลายเรียกกันว่าวิชาพื้นฐานวิศวกรรม
จิตอาสาสมพรแก้วสว่าง ทอทหารสอศาลา
และวิชาคณิตศาสตร์
เก็บ iPhone ได้เลยค่ะผู้ฟัง
101 นะครับผม ภาคบ่ายของวันนี้จะสอบวิชาคณิตศาสตร์ 101 ใช้เวลา 2 ชั่วโมง
นี้เป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร ขออภัย ของ iPhone นะคะ เป็นรุ่นอะไรมีเคสมีอะไรหรือไม่อย่างไร
ส่วน
ต้อง
วิทยาศาสตร์ตามแนวคิด
เกะกะ ติดต่อรับคืนได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์
วิทยาศาสตร์สำหรับวิศวกร
ของคุณชิค
หรือวิชาพื้นฐานวิศวะนะฮะ ก็จะสอบตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาครับผม
ผู้โดยสารคน ก็ต้อง
ในวันรุ่งพรุ่งนี้ก็ผมจะเข้าสอบ
ภาพรวมเป็นไงบ้างตั้งแต่
นะในรายวิชา ภาษาอังกฤษ 101 นะครับผม และวิชา เฉพาะสาขา นะ
ค่ะ
ในที่นี้ผมสอบว่าวิชาความรู้พื้นฐานวิศวกรรมเครื่องกลนะ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ขอดีใจนะคะ ที่การเรียนนะคะ ไป10 กว่าปีแล้ว ตายได้ยังไงไม่ทราบ แต่ ลูกชาย อยากจะพบ
ครับ เริ่มครับ ครับผมกำลังพาท่านผู้ชมมา ข้ามสะพานพระราม 7ครับผม เอาละครับ ข้างซ้ายมือของท่านผู้ชมนี้คือโรงไฟฟ้าพระนครเหนือนะ นะครับ ดำเนินการโดยกฟผ.นะฮะ โรงเก่าก็กับของสูงก็ถูกทำลายไปเรียบเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม ข้างขวามือครับคือสะพานพระราม6นะ เป็นสะพานรถไฟ
จุดนี้คุณบุญเลิศก็ไปเจอนะคะพหลโยธินขาออกที่มีรถน้ำมันพลิกคว่ำอยู่นี่นะ
นะ ทางซ้ายมือ อีกหนึ่งฝั่งแม่น้ำนะครับผมคือ
เจ้าหน้าที่บอกว่า
นี่ครับ
คุณบุญเลิศก็ไปเจอปัญหานี้เหมือนกัน
มีอะไรทราบหรือไม่
ท้ายแถวอยู่
คือ
เช็คท้ายแถวให้ประมาณ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะหรือ KMUTNB นะ
คุณถาวรก็ได้กับ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ตามมาส่งค่ะ เป็นงานฝีมือ นะคะ ทำหล่นหายเป็นชิ้นหลัง
จากลงสะพานไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
นะคะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็
อูดูอากูเลย
เอ๊ะมันเป็นวัดเขมาหรือเปล่า
ไหนคะ
ข้างหน้าซ้ายมือ
เขาบอกว่าเลยทางเข้าโรงเรียนสตรีนนท์ไปหน่อยอ่ะเลยไหนนะอู
ทางเข้าโรงเรียนสตรีนนท์ไปเล็กน้อยประมาณหนึ่งซอยย่อย หนึ่งซอยย่อยพอดีครับ
พี่รู้จักโรงเรียนสตรีนนท์ป่ะคะ
ตีนนท์ก็ข้างหน้าเนี่ย
แล้วเลยไปนิดหนึ่ง ก็คงจะใกล้ๆวัดอะเนาะ
นี้เปล่า เลยไปอีก
สตรีนนท์แท็กซี่จอด
แล้วก็เลยไปอีก นิดหนึ่ง เข้าซอยเยอะไหมหรือว่าริมถนนเลย
ค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะรองรุธสวัสดีค่ะตอนนี้ถ้ามีตื่นเต้น
เป็นโรงเรียน วัดเขมาแล้ว
ตัวน่าสงสัย
โรงเรียนวัดเขมาใช่ไหมโรงเรียนอะไรที่จะสอบ
วัดเขมา
เออ
เออ
ความปลอดภัยของส่วนรวมด้วย
นี่ไงวัด
ภาพการจราจร
ตรงนี้ครับ
เขมา
นะคะ คุณชยากร
โอ้ยจอดได้ไหมพี่
แก้
ผมครับผมครับ
จอดได้
เอาละครับผมก็ถ่ายทอดสดอยู่ณสนามสอบโรงเรียนเขมาพิธารามนะผมพิธาราม นี่ตึก7สูง8ชั้นครับผม บางคนอาจจะคิดว่าสูง9ชั้นนะ
ดูชื่อโรงเรียนเขียนไงเขาจะเขียนสถานที่สอบด้วยเปิดโทรศัพท์
นี่ครับผม ศูนย์ข่าวเยาวชนใจโรงเรียนวัดเขมาภิรัต วัดเขมาภิรตารามครับผม เอาละครับแล้วก็สดที่สนามนะโรงเรียนเขมาภิรตารามนะครับผม ข้างล่างท่านผู้ชมจะเห็นเพื่อนๆของเรานะฮะ กำลังเดินเข้ามาในห้องสอบนะครับผมเข้ามาในสนามสอบครับขออภัยครับ เพื่อนๆครับ เหลืออีก15 นาทีจะเริ่มทำข้อสอบครับผมเพราะฉะนั้นรีบเข้าครับ เริ่มทำข้อสอบวิชาแรกเวลา9 นาฬิกานะครับกับวิชา วิทยาศาสตร์เชิงวิศวกรรมครับผมประกอบด้วยฟิสิกส์และเคมี นะครับสู้ๆครับ สวัสดีครับกับราย มากับกลับมากันต่อนะครับกับรายการ Rayongwit Admissions นะครับก็เป็นไงบ้างครับกับวิชาวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมี นะครับผมต่อมาคือ นะครับหลายคนบอกว่า หมูมากเลยใช่ไหมครับ ผมมาเจอเลขนะครับไม่หมูเลยครับ สู้ๆครับ เหลือเวลา15 นาทีเข้าห้องสอบ สู้ๆเพื่อนๆ ครับเป็นไงบ้างกับวิชานิสศาสตร์เนี่ยเห็นหลายคนบอกว่าง่ายมากเลยฮะง่ายกว่ารับตรงครั้งที่ผ่านมานะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็เราก็สู้ไปครับสำหรับวันพรุ่งนี้ซึ่งหนักกว่าวันนี้มากครับผม ภาษาอังกฤษคาดว่า ก็เทียบเท่ากับแกตนะ ส่วนวิชาเนี่ยครับ ความอาจทางวิศวกรรมเครื่องกลนะหลายคนอาจไม่ได้ยินนะครับผม ซึ่งเป็นวิชาที่รุ่นพี่หลายๆคนทำไม่ได้เหมือนกันโดยเฉพาะม.ปลาย หรือบางคนที่ยังไม่ได้ที่ไม่ได้ซื้อหนังสือจากเนี่ย เว็บไซต์เดี๋ยวผมจะแปะ ไว้ใน annotation ข้างล่างนะครับผม ก็เป็นไงบ้างสำหรับวันแรกของการสอบพระนครเหนือนะ ก็ สำหรับการสอบพระนครเหนือนะครับ ก็สำหรับรายการ Rayongwit Admissions นะครับผม EP 68 นะฮะ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็พบกันใหม่ EP หน้า EP 69 พระนครเหนือ รับตรงข้อเขียนตอนที่ 2 นะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ พี่โจนัท ฝน ไปอันนี้ โจ ฝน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 ไปไป